สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับผมวันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPhone 13 Pro Max นะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีฟ้าหรือสี blue นั่นเองนะครับ หน้าจอสวยๆเลยนะครับนี่นะฮะ หน้าจอสวยๆเลยนะครับ อย่างนี้เลย นี่นะฮะ อุ้ยเป็นรอยมือผมนะฮะ ขออภัย ขออนุญาตเช็ดนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ เป็นรอยมือเนาะ โอเคนะฮะมาดูรอบๆเครื่องก่อนนะครับ ขออนุญาตเช็ดไปดูไปเช่นเคยนะครับนี่นะฮะ สภาพสวยๆเลยนะครับนี่นะฮะพร้อมใช้งานเลยนะครับ เงาแวบๆเลยนะครับนี่นะฮะเงาๆเลยนะครับ นี่ฮะ อาจจะมีรอยบ้างเนาะตามการใช้งานแต่นิดๆหน่อยๆนะครับ แทบจะมองไม่เห็นนะครับนี่นะฮะ สวยๆเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลย ด้านหลังนะครับกล้องเกิ้งทุกอย่างคมชัดสดใสนะครับกล้องเงาวิบๆเลยนะครับนี่นะฮะ ด้านหลังตายเปิ้ลยังคงสดใสนะฮะสีฟ้าสวยๆเลยนะครับโอเคทัชสกรีนหน้าจอลื่นๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะมาดูภายในตัวเครื่องกันดีกว่านะครับสุขภาพแบต 87% นะครับยังอึดๆอยู่เลยนะครับ โอเคต่อไปก็มาดูกันที่ จอภาพนะครับปรับแสงลดแสงได้ปกติเลยนะครับนี่นะฮะ True Tone ก็ทำงานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับนี่นะฮะเขาก็เปลี่ยนแล้วเนาะ ประมาณนี้นะฮะ โอเค ไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะมาดูตัวเครื่องกันต่อไปเลย ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับเป็น iPhone 13 Pro Max นะครับเป็นเครื่องไทยนะครับความจุ 128 GB นะครับ ไม่ได้จำกัดการใช้งานของซิมนะครับท่านใช้เครือข่ายอะไรอยู่ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับต่อไปก็มา test กันที่ระบบเสียงนะฮะ นะครับ นี่ฮะ โอเคครับทุกฟังก์ชันใช้งานได้ปกติเนาะต่อไปก็จะมา test กันที่ ตัวกล้องกันนะครับ โอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับความชัดของเขา นี่นะฮะโอ้ยขออภัยนะฮะ <laughs> ไปกดโดนตรงนี้นะฮะ นี่โฟกัสแสงได้ปกตินะครับนี่นะครับ โฟกัสได้ปกติเนาะ zoom in zoom out ได้ปกติเลยนะครับลองดูสักรูปหนึ่งนะครับ นี่นะฮะรูปที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่นะครับก็จะคมชัดกันเบอร์นี้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะกล้องของเขาชัดอยู่แล้วนะครับ iPhone 13 ต่อไปเป็นกล้องหน้านะครับหรือกล้องเซลฟี่นั่นเองนะครับฟึบนี่นะฮะถ่ายแล้วเนาะคมชัดเวอร์นะฮะ <laughs> โอเคนะเรียกว่าทำงานได้ทุกฟังก์ชันเนาะเครื่องเดิมๆนะครับไม่เคยแกะเคยซ่อมนะครับอุปกรณ์ที่มีมาให้นะฮะจะมีเป็นตัวคู่มือเขาเนาะเนี่ยเข็มจิ้มทรงจิ้มซิมทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็เป็นตัวสายชาร์จนะยังไม่ได้แกะออกมาใช้เลยนะครับนี่นะฮะ เป็น iPhone 13 Pro Max นะครับเป็นสี Sierra Blue นะครับ128 จิกนะครับนี่นะฮะ เรียกว่ามาครบกล่องเลยนะครับถ้าได้สนใจนะครับก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องแล้วก็ราคานะครับจะแจ้งที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ